มา
ดู
โอ้ค่ะ ลองกินดูกรอบค่ะ มา ตอนแรกว่าจะมาลองกินเฉยๆนะคะ อร่อยเลยมารีวิวให้คุณผู้ชมช่องพี่พูน Channel นะคะ ดู น้ำจิ้มกลมกล่อมมาก คุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมคะกรอบมาก คืออร่อยอ่ะกรอบมาก อร่อยจะเอาลองชิมเมนูนี้ ขนมเค้กอร่อยเลยนะคะที่ร้าน เอาลองชิมเมนูนี้นะคะ
กินหมู นี่กินหมู
นี่กินหมดเลย
เย่ดูมา อัพจะมา อัพ ดูดู
เปิดด้วย เดินมาเลยค่ะ โอ้โห ชี้ป้ายร้านเขาด้วยเปอร์ เปอร์ชี้ป้ายด้วยชี้ป้ายชี้ป้าย Pruek Cafe Bakery Garden นะคะ ที่จอมบึงค่ะ จังหวัดราชบุรีนะคะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปแล้วนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พี่พูน Channel ค่ะ วันนี้นะคะ พี่พูนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับบรรยากาศฟินๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ